สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็จะพามาเที่ยว หลังจากน้ำลดจากคลองแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ตำบลยุงทลายนะครับ อำเภออู่ทอง ดูคลองน้ำสายยุงทลายนะครับ นี่ที่จะไหลลงไปเขาเรียก ไหลลงไปแม่น้ำท่าจีนนะครับ นี่ลุงดำก็แอบมาดู น้ำลดเขาวางตะข่ายแล้วก็ วางตะข่ายแล้วก็มาดูเขาวาง รอบดักปลาว่ามีอะไรไหม แต่ในลุงดำก็เห็นแล้วครับว่าเขาวางอะไร เห็นไหม ตะข่ายนี่เห็นเขาวางแล้วนี่วางยาวไปนู้นถึงไม่รู้จะติดปลาเปล่านะ น่าจะวางตอนน้ำท่วมเยอะๆเปล่ามันยาวไปถึงนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นรู้สึกว่าตะไคร่ ตะไคร่น้ำจับเยอะแล้วนะนี่ ไม่รู้วางตอนน้ำท่วมเปล่า ยาวไปถึงนู้น ยาวไปนู้นนะลุงดำก็ไม่กล้าดูเพราะเป็นของเขา อันนี้ก็คลองที่น้ำใหญ่ที่อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตรงนี้ ไหลล้นท่วมมาฝั่งนี้ ไหลล้นท่วมมาฝั่งนี้ นี่ พอดูตะข่ายเสร็จแล้วก็แค่แอบดูนะไม่ได้ลงไปหาของเขาหรอก แล้วเราก็มาเดินต่อตรงนี้นะครับนี่ เดินต่อตรงนี้เดินไปนะครับเดินไปแล้วปั๊บนี่ นะ พอเดินไปเสร็จแล้วเราไปจะไปดูรอบดักปลาเขา <coughs> นี่น่าจะเป็นรอบยืนนะ รอบยืน ขอบคุณหลายๆนะคนติดตามลุงดำ ตอนนี้ลุงดำก็ดูว่าเนี่ยแมลงปอบินเห็นไหม บินแล้วก็จับบินไปบินมาเนี่ย นะครับนี่ นะครับ บินเยอะแยะเลย นะครับเนี่ย แต่ผมเคย เคยอ่านหนังสือนะ เกี่ยวกับธรรมชาติเขาบอกว่าถ้าแมลงปอตัวที่บินไปแดงๆที่เกาะอยู่ตรงนี้เห็นไหม ถ้าแมลงปอบินอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้ อากาศดีน้ำดีเนี่ย เขาว่าโอโซนเยอะนะ เขาว่าห้าโอโซนอะไรที่เขาว่านะลุงดาวก็จำไม่ได้แต่ก็พูดอย่างนี้ ถ้าเห็นแมงปอหรือแมงทุยแถวอีสานเรียกว่าแมงทุยนะ นะหรือแมงกะบี้บินหรือผีเสื้อบินนั่นแหละโอโซนเยอะ ตรงนี้น่าจะเป็นโอโซนเยอะนะครับเนี่ย แมงปอบินเต็มเลยนะครับ นี่ อ่าเราก็จะมาเดินมาเห็นแมงปอแล้วก็พูดเรื่องแมงปอแล้วเราก็มา ดูเรื่องของเรา นี่ลุงดำชอบการหาปลา ตกเบ็ดหาปลานะครับนี่ เราก็มาดูรอบรอบที่ตั้งไว้ครับ อันนี้รอบนี่รอบหาปลา นี่นี่จะเป็นรอบยืนนะ รูปทรงหัวใจสวยด้วยนี่ นะครับวิถีชาวบ้านก็หากินอย่างนี้ นะครับ น้ำมันจะไหลไปฝั่งนู้นนะเนี่ย น้ำมันจะไหลไปไหลไปฝั่งนู้นไหลไปฝั่งนู้น ลงสุพรรณบุรีนะครับอันนี้ก็ไหลมาจากเมืองกาญฝั่งนี้ไหลมาจากเมืองกาญ นะครับนี่ เขาจะหน้าหน้าที่เป็นรูปหัวใจอะที่ลอยเว้าๆอะนั่นแหละงาเขาเรียกงา งาปลาเข้านะครับ ไอ้นี่ก็ด้านหลังนะครับเขาจะเอาปลาที่สวนน้ำ เข้าไป แล้วก็มาดูฝั่งนี้อีกทีนะครับ ต่อปลาฝั่งนี้นี่อีกรอบหนึ่งนี่ นี่รอบหนึ่ง สงสัยจะเจ้าเดียวกันนะครับนี่ ทำสวยๆเลยปักไม้ ไอ้ที่เป็นซังข้าวอยู่ข้างบนนี่เขาเรียกว่า น้องข้าวนะครับหรือลูกข้าว ลูกข้าวก็คือว่าข้าวที่แก่แล้วเกี่ยวไปแล้ว แล้วซังมันจะออกลูกใหม่มานั่นนะเขาจะเอาซังนั้นมา มาใส่ไว้ข้างบนมันจะมี เม็ดข้าวอยู่เม็ดข้าวเปลือกอยู่ด้วยเพราะเม็ดข้าวเปลือก เน่าหรืออะไรนะปลามันจะชอบกิน แล้วก็จะมากินตรงนี้นี่ นี่อย่างหนึ่งคู่กันอยู่อย่างนี้แหละครับนี่ดักสองสงสัยจะเป็นเจ้าเดียวกัน ลุงดำลุงดำก็มาแอบดูของเขา แต่ไม่กล้าจะเป็นนุ่นอะไรของเขาหรอกครับเห็นไกลๆแต่ฝีมือการทำรอบของเขานะรอบยืนนั่นนะ น่าจะสูงประมาณเมตร เมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบพอดี ที่เขาทำทำกันอยู่นะครับ เมตรห้าสิบลงไปในน้ำแล้วก็ขึ้นเดี๋ยวหน่อยนึง ที่เขาทำกันเมตรห้าสิบเมตรสี่สิบนี่แหละที่สำคัญที่สุด นี่ ลุงดำก็ แอบแอบดูของเขา จักกี้ แอบดูสองอย่างเลยลุงดำก็เดินข้ามคลองน้ำน้ำลึก นี่เห็นไหม นี่ อันนี้อยู่คู่กันเลยไหมแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลไปนู้น สุพรรณบุรี น้ำเพิ่งยุบเนี่ยครับก็ดูดจากคลองเล็กเข้ามา คลองเล็กคือคลองนี้ดูดมาจากคลองในหมู่บ้าน เข้าคลองใหญ่เพื่อระบายไปกรุงเทพ เพื่อระบายไปแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ แต่ความสำคัญก็คือว่า ตอนนี้เย็นมาก น้ำท่วมเยอะความสำคัญก็คือว่า เครื่องดูดน้ำที่ต้องพอเพียงนะครับตอนนี้ปีนี้ก็สุปัญหาใหญ่ คนน้ำท่วมเยอะ อาจจะเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ภาวะโลกร้อน ประเทศไทยเราคงจะ มีภาวะมลภาวะเป็นพิษน้อย เพราะประเทศไทยมีโรงงานอุตสาหกรรมน้อย ไม่เหมือนประเทศที่เขาเจริญแล้ว นะครับ ใครทำอะไรไว้มันก็ได้อย่างนั้น ไม่ช้าหรือเร็วนะครับ โอ้ เที่ยวอากาศเย็นๆนู้นสบายใจดี นะครับลุงดำเห็นอะไรที่ เครื่องที่อยู่ตรงนู้นอีกเครื่องหนึ่งครับนี่ลุงดำจะขยายอยู่เหลืองๆนะ เครื่องตัวเดียวแบบนี้ครับนี่ ของกรมชลประทานเขานะครับนี่มาช่วย นะครับน่าจะใช่นะถ้าพูดผิดก็ขออภัย นะเป็นโลโก้ของเขา นี่โอ้ แต่ลุงดำมานี่ก็อยากให้คนดูว่า คนเราหัดปล่อยวางบ้าง ปล่อยวางบ้างอย่าไปยึด ติด อันนี้ของเรานี่ของมันไม่ใช่ของเราร่างกายยังไม่ใช่ของเรา ถ้าของเราเราก็บังคับได้มึงจะป่วยนะมึงจะไข้ได้นะ เดี๋ยวนี้มันบังคับไม่ได้ถือว่าไม่ใช่ของเรา นี่ ถ้าขายติดปูแล้วก็ ลูกปลดไม่ได้ก็ทิ้งกันไปนะครับปูติดเยอะ ปลดแล้วก็ทิ้ง ปล่อยวางบ้างครับนี่ ปล่อยวางบ้าง พาลูกเต้าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้าง ไม่ใช่ตื่นมากับเงินตื่นมากับเงิน พออายุเยอะๆนะช่วงเที่ยวประมาณสี่สิบถึงเอ่อช่วงเที่ยวก็สี่สิบ ห้าสิบนี่แหละ ผมว่าเลยหกสิบปีเที่ยวไม่ไหวแล้วเพราะร่างกายมันทรุดโทรมเยอะ พอเราทำงานเดี๋ยวนี้ การกินการอยู่มันก็เป็นปัญหา ต่อร่างกายเรานะครับ ช่วงเที่ยวจริงว่าลุงดำน่าจะเหมาะสี่สิบแล้วก็เที่ยวแล้ว สี่สิบถึงห้าสิบห้าสิบน้อยๆหกสิบเราจะไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับการขับรถดูการขับรถของเรา ตอนแรกขับไปมาวันละสองเที่ยวสามเที่ยววันนี้เที่ยวเดียวโอ้โห เหมือนจะลุกไม่ขึ้นนะครับนี่ เงินทองนะเก็บไว้ให้ลูกเก็บไว้ให้หลาน ลุงดำจะบอกให้ฟังนะมันมีครอบครัวนะ ทำงาน มีเงินหลายล้าน ว่าจะไปเที่ยวหลังจากเจ็ดสิบ พอหกสิบพอหกสิบเก้าหมอบอกเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย อาทิตย์เดียวตาย มีเงินยี่สิบกว่าล้านก็ทำอะไรไม่ได้ ซื้อชีวิตได้ลูกหลานเราเอาเงินไว้เขาเยอะแต่ลูกหลานมันจะดีเหมือนที่เราคิดไหม บางคนได้ผัวไม่ดีผัวพาไปสมบัติเราก็เจ๊งบางคนเรามีลูกสาว แต่ผัวไม่ดีถ้ามีลูกชายเมียไม่ดีเอาเงินไปผ่านเจ๊ง แล้วก็แบ่งให้เขาหน่อยนึงลูกสาวหน่อยนึงแล้วก็เก็บไว้ซื้อความสุข สองตายายออกมาเที่ยวเถอะครับผม ไอ้ที่เขาเล่าว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะอย่างลุงดำเล่าว่าคลองน้ำอย่างนี้สดชื่นอย่างนี้อย่างนี้ เราไม่ได้มาดูไม่ได้สัมผัสนะ มันก็เท่านั้นพอเรามาดูมาสัมผัสเสร็จแล้วโอ้อากาศเย็นสดชื่น เงินทองซื้อไม่ได้ครับบรรยากาศอย่างนี้ซื้อไม่ได้เลย นะครับนี่ ใครมันนี่นกกาน้ำยืนเป็นกลุ่มๆเลยทางนู้น สีดำๆกองกันเต็ม นะครับนู่นจับใต้ต้นไม้บินปั๊บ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 นู่นนะ ขยายใหญ่สุดแล้วนู่น ใครพูดว่านกกาน้ำเป็นอย่างนี้ สีดำอย่างนี้ แล้วใครบอกสีดำอย่างนี้ ก็บอกสีดำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เราไม่รู้เรื่องจริง เราเองเราก็บอกไม่รู้เรื่องจริง เราก็เออ ผู้เขาพูดไปถ้าเรามาเห็นด้วยสายตาเสร็จแล้วเราก็บอกเออจริงเว้ย มันพูดจริง อันนี้ดอกรักครับนี่ ดอกรักสีม่วง นะครับนี่ ดอกรักสีม่วงมาดูนี่ นะครับ แค่นี้นะครับชมทุ่งจากลุงดังครับลุงดำชมพาชมทุ่งครับ พูดติดติดถูกถูก ไอ ลุงดำพาชมทุ่งนาแม่น้ำนะครับสวัสดีครับ